สวัสดีครับพบกับ channel ของสุดเดชฮะวันนี้เดี๋ยวมาลองกันกับไมโครเวฟบ้างนะฮะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าปิดคอมพิวเตอร์ไปหนึ่งเครื่องเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่น่าจะไหวถ้าเปิดคอมพิวเตอร์ไปด้วยอีกร้อยกว่าวัตต์บางทีคอมพิวเตอร์มันก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์อะนะก็เลยตอนนี้มี ทีวีหนึ่งเครื่องพัดลมหกสิบห้าวัตต์หนึ่งตัวนะฮะมันก็วิ่งประมาณสัก ร้อย ร้อยหกสิบวัตต์นะฮะร้อยหกสิบวัตต์อันนี้จะเจอกับ ไมโครเวฟนะอุ่นกับข้าวให้ดู <laughs> อันนี้ไมโครเวฟนี่กำลังสูงสุดคือแปดร้อยวัตต์นะฮะแต่เราถ้าบอกว่าเราอุ่นจริงๆเราอาจจะไม่ต้องใช้ถึงแปดร้อยวัตต์ก็ได้ผมจะเปิด สักห้าร้อยวัตต์นะฮะ นะ เข้าไปเลย นี่เอาแบบว่าเราใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันเลยนะ เสียบเลย เดี๋ยวหาขั้วก่อน หลวม โอเคเดี๋ยวผมจะใช้สักห้าร้อยวัตต์นะฮะในการอุ่นกับข้าวเท่านั้นนะฮะ เปิดเลย ตอนนี้เดี๋ยวไปดู ไปดูไปดูกันที่โอ้โหไม่ไหวฮะ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ก็คือบายพาสทันทีเลยนะฮะ อ่า โหลดของตัวไมโครเวฟเองมันก็ ไม่ขึ้นขึ้นลงลงฮะวิ่งไปถึง หนึ่งจุดสองสี่ กิโลวัตต์เลยฮะอ่ามันไม่ใช่อย่างที่บอกว่ากำลังไฟแปดร้อยวัตต์จริงๆไม่ใช่นะฮะ <laughs> สำหรับไมโครเวฟนะ มันเป็นไปถึง หนึ่งจุดสองห้า กิโลวัตต์นะฮะเห็นไหมฮะ นี่สำหรับไมโครเวฟจะได้เห็นชัดเจนเลยแล้วว่าถ้าเราใช้ไมโครเวฟมา มากับโซลาร์เซลล์ ไม่รอดนะฮะไม่รอดไม่รอดสำหรับโซลาร์เซลล์สามแผงของผมเห็นไหมมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะฮะเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันปล่อยคลื่นไมโครเวฟเพื่อมา ทำความร้อนนะฮะอันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าแบบ ไม่ไหวเปิดปั๊บ สัก สองวินาทีเท่านั้นนะฮะก็เปลี่ยนเป็นใช้บายไฟบายพาสเรียบร้อยเห็นไหมฮะโหลดโหลดขึ้นเป็น หนึ่งจุดสองห้า กิโลวัตต์เลยฮะ <laughs> ไม่ได้นะครับใช้กับไมโครเวฟ สับสำหรับสามแผงของผมเอาไม่อยู่นะฮะสามแผงสามแผงโซลาร์เซลล์สี่ร้อยวัตต์นะฮะก็เป็น หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์อย่างนี้ ไม่รอดนะครับสำหรับไมโครเวฟ ไมโครเวฟจริงๆพอใช้คลื่นไมโครเวฟมันมีหม้อแปลงตัวใหญ่นะฮะมันใช้ วัตต์ของไฟฟ้าสูงมากเลยนะฮะเห็นไหมมันวิ่งไป จากอ่าเนี่ยเป็นสูงสุดไป หนึ่งจุดสองสี่ กิโลวัตต์เลยฮะฮะ ไอแรงดันแบตด้านซ้ายนี่มันคือแรงดันที่ตอนนี้มันกำลังชาร์จชาร์จแบตเข้าไปนะฮะจากแสงแดดนะแต่ว่ายังไงก็ไม่เพียงพอที่จะชาร์จทันเข้าไปในแบตเตอรี่ได้หรือใช้ตัว พี วี โดยตรงก็ไม่ได้นะฮะมันไม่เพียงพออย่างนี้เราต้องมีแผงสัก เอ่อ เอ่อสามกิโลวัตต์นะผมว่า <laughs> ต้องมีแผงสักสามกิโลวัตต์ผมว่าน่าจะเอาอยู่สำหรับไมโครเวฟนะผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าไมโครเวฟจะกินโหลดเยอะขนาดนี้นะฮะถึง หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์เลยนะฮะอันนี้ ไมโครเวฟไม่ได้แน่นอนแน่ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นการทดสอบนะฮะโหลดเห็นไหมฮะวิ่งเกือบอ่ามันมีชุดที่อ่าเดี๋ยวผมเปิดดูนะ อ่าดูโหลดกี่เปอร์เซ็นต์นะอ่าพอช่วงเวลาที่มันเปิดขึ้นไมโครเวฟมันจะพุ่งไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะจริงๆมันน่าจะเกินมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเพราะว่าในขีดตัวเล็กๆเนี่ยมันวิ่งไปเกือบถึงร้อยเลยอ่ะ อันนี้คือใช้กำลังไฟเป็น หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์เลย สำหรับไมโครเวฟ สามแผงไม่ไหวนะฮะไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ขนาดเปิดใช้ วัตต์ไฟฟ้าเขาบอกว่าแค่ห้าร้อยวัตต์นะจริงๆ <laughs> ตัวที่มันใช้กำลังวัตต์จริงๆคือ หนึ่งจุดสองสี่ กิโลวัตต์นะฮะ หนักเลย โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่ จะเอาโซลาร์เซลล์มาใช้งานนะตัวนี้ ไมโครเวฟ ไม่ไหวไม่ได้นะฮะนี่ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าเรามาลองอะไรกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆบ้างต้องบอกว่าไมโครเวฟเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ทุกวันอยู่แล้ว นะส่วนใหญ่จะใช้แก๊สมากกว่านะฮะ อ่ะนี้มาทดสอบให้ดูคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ